สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่ด้วยกันกับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะนะคะสำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งที่มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ และเหมือนเดิมเลยนะคะวันนี้เจอเจอกันกับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะเอมมี่อัปเดตเป็นรถเข้าใหม่ค่ะนะคะรถ Toyota ฟอร์จูนเนอร์ สองจุดสี่ Legender Sigma โฟร์ คันนี้เป็นตัวขับสี่นะคะราคาตั้งขายที่เพชรยนต์ประมาณการก่อนนะคะเพราะรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะราคาประมาณการหนึ่งล้านสองแสนบาทค่ะคันนี้นะเลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นนะรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงเป็นรถบริษัทค่ะนะคะสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลย book service ศูนย์ครบถ้วนนะคะแล้วสภาพตัวรถเนี่ยสวยเดิมกริบเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้ใครสนใจคันนี้นะคะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก add ไลน์ตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะเข้ามาชมรถตัวจริงมาลองขับกันได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ นะคะตัวรถเพิ่งมาถึงวันนี้นะมาใหม่ เมื่อสักครู่นี้เลยนะคะตัวไฟหน้าเนี่ยลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะมาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light แบบ Full แอล อี ดี ค่ะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยจากโรงงาน โคมไฟคู่หน้าเดิมโรงงานค่ะนะคะสวยกริบเลยไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะคะนี่ มีเซ็นเซอร์ให้ด้านหน้านะคะมีเซ็นเซอร์มีเรดาร์มีกล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันสวยหมดจดจริงๆกระจังหน้าสีดำ Piano Black นะคะนี่แล้วโลโก้ Toyota สำหรับตัว Sigma โฟร์ นะคะก็จะมีเลนส์ใสๆอย่างนี้นะอันนี้คือตัวเรดาร์นะคะ แล้วกล้องสามร้อยหกสิบองศานะคะตรงนี้เลยป้ายทะเบียนหนึ่งขอไข่วอแหวนสองสามสามเก้ากรุงเทพค่ะได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะคันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวล้อแม็กเดิมๆโรงงานค่ะแม็กอลลอยขนาดยี่สิบนิ้วนะคะที่ได้มาเฉพาะในตัวท็อปเท่านั้นนะคะแม็ก two-tone สวยๆอย่างนี้เลยไม่เคยซ่อมไม่เคยดุ้งค่ะตัวยางเป็นยางดันลอปติดรถมานะยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดทางเราจัดยางให้ใหม่สี่เส้นเลยค่ะคุณลูกค้าจ๋า ซุ้มล้อด้านในดูเลยนะคะไม่มีร่องรอยการชนหนักตัวโครงสร้างหลักด้านในนะโช้คเดิมตรงรุ่นของ Legender โช้คแดงซุ้มล้อด้านในไม่มีสนิมนะคะนี่สวยๆอย่างนี้เลยนะคะตัวรถเป็นสีขาวหลังคาดำ black top กระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้ามีกล้องให้อีกรอบคันนะคะนี่ติดที่กระจกมองข้างค่ะตัวรถบอกเลยว่าสวยนะรถเข้าใหม่ให้คะแนนอยู่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราทำสปาล้างขัดสีให้สวยแน่นอนค่ะตัวรถโครงสร้างลูกค้าดูเลยนะน็อตประตูไม่มีร่องรอยขยับนะคะไม่มีการแกะการถอดถึงตัวโครงสร้างหลักนะคะประวัติศูนย์อยู่ครบเช็คได้เลยว่ารถคันนี้สวยเดิมแท้เม็ดอาร์ครางน้ำเรียงเม็ดสวยงามเลยค่ะ ขอบประตูเห็นไหมคะตัวเม็ดอาร์คพวกนี้สวยเนียนกริบหมดเลยนะคะตัวกันรอยโครเมียมยังไม่แกะสติกเกอร์เลยเสา บี นะคะดูเลยโครงสร้างเดิมหมดเลยนะคะโครงสร้างเดิมหมดเลยคันนี้ใครสนใจนะคะจัดได้เลยค่ะคันนี้ในราคานี้สวยงามมากๆค่ะ นะคะ รถสวยๆเลยนะคะสวยๆจริงๆนะคันนี้ เห็นไหมคะภายในนะดูดีมากๆภายในดูดีมากๆแล้วก็โครงสร้างคือสวยเดิมสนิทไม่มีประวัติชนหนักรุ่นลูกค้าสบายใจได้แน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ ล้อแม็กอลลอยสวยๆทั้งสี่เส้นเลยทั้งสี่ล้อนะคะ แล้วดูด้านล่างเห็นไหมคะไม่มีสนิมไม่มีโครงสร้างที่มันแบบผุไม่มีสนิมขึ้นรถใช้งานในกรุงเทพค่ะนะคะด้านท้ายก็สวยงามสำหรับโฉมนี้เป็นโฉมอมตะแน่นอนนะคะรถสวยสภาพเนียนกริบจริงๆค่ะด้านหลังนะคะก็มีเซ็นเซอร์มาให้อีกสี่ตำแหน่งนะคะบอกเลยว่าอ่าสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะครบครันจริงๆนะโลโก้ด้านหลัง Sigma โฟร์ ไฟท้าย แอล อี ดี Light Guiding นะคะซึ่งคมๆสวยงามอย่างนี้เลยนะคะด้านหลังเห็นไหมคะโครเมียมเมื่อก่อนจากตัวเริ่มต้นกันก่อนจะเป็นโครเมียมนะตรงนี้ก็จะเป็นเป็นชุดแต่งสีดำสวยงามนะคะตรงฉบับของ เรเจนเดอร์ ฝาท้ายเป็นระบบอัตโนมัตินะคะมี kick sensor ให้แล้วนะคะสำหรับโฉมนี้ นะคะด้านในก็คุมโทนดำค่ะสวยๆเลยนะคันนี้สวยงามมากๆใครสนใจเนี่ยจัดได้เลยนะคะจัดได้เลยเห็นไหมคะเบาะที่นั่งแบบแขวนนะคะด้านหลังก็คือดูคลาสสิกมากๆนี่สวยงามนะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมสุดๆนะคะ ภายในโครงสร้างด้านหลังน็อตเดิมโรงงานนะคะไม่มีขยับนะฝาท้ายไม่มีขยับเลยซึ่งลูกค้าเนี่ยสบายใจได้นะคะซื้อรถกับเราเนี่ยสวยเนียนกริบแน่นอนค่ะนะคะคันนี้หนึ่งล้านสองแสนบาทจัดไฟแนนซ์ได้ยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเพียงเดือนละ สองหมื่น นะคะ สองหมื่น ต้นๆ สองหมื่น เท่านั้นดอกเบี้ย สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สวยเนียนกริบเลยค่ะพี่จ๋านะนี่ฝาท้ายนิ่งกริบเลยนะคะสนใจนะคะเข้ามาชมรถตัวจริงกับเอมมี่ได้เลยนะมาทดลองขับรถกันได้เลยที่มีนบุรีกรุงเทพค่ะเปิดบริการทุกวันเลยนะคะไม่มีวันหยุดนะเปิดทุกวันนะคะแปดโมงเช้าเป็นต้นไปนะคะทักมาสอบถามโทรมาสอบถามกันได้เลยกับเอมมี่นะคะเห็นไหมคะสภาพตัวรถภายนอกภายในให้ดูกันแบบชัดๆอย่างละเอียดเลยซึ่งลูกค้าดูแล้วนะคะเหมือนกลับมาดูรถด้วยตัวเองที่นี่ นี่ค่ะนะคะ เห็นไหมคะภายในเบาะหนังเอ่ยอะไรเอ่ยสวยเดิมหมดเลยไม่มีประวัติชนหนักโครงสร้างสวยมากๆจริงๆนะคะแล้วก็พี่ดูภายในนี่ค่ะ เห็นไหมคะทูโทนนะดำแดงนะคะกระจกปรับระบบออโต้สี่บานนะคะแล้วก็สำหรับคันนี้เป็นตัวท็อปนะคะที่ให้ออปชั่นมาแบบจัดเต็มมากๆนะคะกระจกปรับออโต้สี่บานมองข้างครับปรับเปลี่ยนไฟฟ้าตัวระบบ central lock นะคะและดูโครงสร้างน็อตเนิร์ดไม่มีขยับเห็นไหมคะสีเดิมโรงงานค่ะสีขาวมุกนะคะ ปุ่ม push start นะคะ พวกพวกนี้เห็นไหมคะของเราเนี่ยรีวิวรถเนี่ยเราให้ดูกันแบบละเอียดนะคะรถสวยๆเนี่ยสินค้าพวกนี้มันขายตัวมันเองซึ่งลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนตัวนี้เปิดห้างป้ายแดงมาเกือบเกือบล้านหกนะวันนี้มือสองเหลือแค่หนึ่งล้านสองแสนบาทเท่านั้นเองค่ะ นะคะตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะมีรูระบายอากาศระบายความร้อนนะคะเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าเลยนะคะคอนโซลกลางสวยงามตกแต่งได้แบบสุดคลาสสิกเลยค่ะเดี๋ยวเอมมี่ขออนุญาตขึ้นด้านบนนะคะแล้วก็เดี๋ยวสตาร์ทให้พี่ๆได้ดูกัน คันนี้เนี่ยเลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ สี่หมื่น กิโล ไมล์น้อยมากๆค่ะ ไมล์สี่หมื่น นะคะหน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลแบบดิจิตอลแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นี่เลขไมล์ สี่หมื่นสามร้อยหก กิโลค่ะ ไมล์แท้แน่นอน ตกวิ่งปีละ หนึ่งหมื่น กิโล ซึ่งลูกค้าได้ไปครบคันมากๆค่ะนะคะหน้าจอทัชสกรีนนะคะขนาดใหญ่เลยนะประมาณ เก้า นิ้วนะคะพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะเดี๋ยวเอมมี่เข้าเกียร์ให้ดู นะคะได้กล้อง สามหกศูนย์ นะคะก็คือเห็นรอบคันเลยเห็นไหมคะสามารถเลือกได้เลยด้านซ้ายด้านขวาด้านบนเรดาร์มีให้รอบคันนะคะเซ็นเซอร์รอบคันอีกต่างหากคันนี้มาพร้อมกับตัว Adaptive Cruise Control นะคะปรับเปลี่ยนความเร็วแปรผันตามคันด้านหน้าป้องกันการชนแล้วก็ป้องกันการออกนอกเลนค่ะนะคะเกียร์ออโต้แอร์คู่หน้า Dual Zone โหมด Power Mode นะคะมีให้ครบหมดเลยคอนโซลหน้าสวยงามไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักค่ะกระจกมองหลังตัดแสงมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะนี่ สวยมากๆคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยจ้ะพี่ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะคะออกรถแบบฟรีดาวน์สบายๆค่ะรายได้ขอ สี่หมื่นสามพัน บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวได้เลยไม่ต้องกู้ร่วมหรือค้ำให้ยุ่งยากนะคะดูห้องเครื่องกันค่ะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลเครื่องยนต์ สองจุดสี่ Intercool Color นะคะแรงม้าให้มาถึงนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะแรงบิดสี่ร้อยนิวตันเมตรเลยถือว่าดีมากๆสำหรับในรถ พี พี วี เจ็ดที่นั่งนะคะพละกำลังการส่งเครื่องค่อนข้างดี พร้อมกับตัวระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะระบบพาร์ทไทม์ถือว่า เหมาะมากๆสำหรับใครสายลุยสายท่องเที่ยวสายเดินทางจบแน่นอนค่ะนะคะตัวรถบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมหมดนะคะให้ดูกันชัดๆเลยตัวคานแก้มนะคะด้านหน้าฝากระโปรงเดิมหมดไม่มีประวัติชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำกลับสีกอใหม่นะคะเพชรยนต์เราคัดเกรดเข้ามาแล้วนะคะประวัติสวยสุดๆเลยนะคะสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยคันนี้นะคะสวยงามสุดๆฝากระโปรงเดิมๆโรงงานค่ะนะคะตัวรถโครงสร้างเดิมบอดี้เดิม เห็นไหมคะสภาพตัวรถนะเครื่องยนต์เดิมนะคะไม่เคยแกะไม่เคยยำนะคะเครื่องยนต์รหัสเครื่องเดิมตรงกับตัวสำเนาเล่มนะคะฝากระโปรงเห็นไหมคะตัวรอยปั๊มน็อตรอยเม็ดอาร์คพวกนี้เดิมหมดเลยนะคะสติ๊กเกอร์จากทางโรงงานนะคะ ให้ดูชัดๆเลยฝากระโปรงนี่เป็นจุดที่บอบบางที่สุดนะคะหากมีอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยฝากระโปรงต้องมีการเปลี่ยนหรือการถอดทำสีแน่นอนและคันนี้เดิมหมดเลยพี่แล้วสำหรับใครที่ชมคลิปนี้แล้วนะคะสนใจนะคะอยากจะเป็นเจ้าของอยากจับจองรถ Toyota Fortuner สองจุดสี่ Legender นะคะตัว Sigma โฟร์ ตัวขับสี่คันนี้นะคะเลขไมล์แค่ สี่หมื่น นะรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด วิ่งปีละแค่ หนึ่งหมื่น กิโลกับราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสน หนึ่งล้านสองแสนบาทนะคะฟรีดาวน์ได้เลยดอกเบี้ย สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นทุกอาชีพสนใจคันนี้นะคะดูรถได้เลยที่มีนบุรีกรุงเทพบริษัทเพชรยนต์เปิดบริการทุกวันเลยไม่มีวันหยุดค่ะติดต่อเอมมี่ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก เบอร์เอมมี่ add ไลน์ได้เลยด้านล่างใต้คลิปนะคะ โอเค นี่สวยๆ ให้ดูกันแบบรอบคันชัดๆกันอีกนะคะ สวยจริงๆนะ เป็นรถที่น่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นเลย รถครอบครัว ลูกค้าได้ซื้อความปลอดภัยนะคะให้กับครอบครัวนะคะ แล้วราคาแข็งมากๆสำหรับรุ่นนี้ ซื้อไปลูกค้าไม่มีการผิดหวังแน่นอนค่ะนะคะ โอเค ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะ คลิปหน้าพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ